สวัสดีครับ มาดูนะครับวันนี้นะครับ วันนี้จะกินอาหารพิเศษครับ อาหารพิเศษครับ ดิ่งพระสุธานะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ อาหารพิเศษนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับโอ้โห ทอดมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เขียด <laughs> เขียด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 ดูท้องนะครับดูท้องนะครับนี่นี่โอ้โห มานะครับมาเด้อมามามาครับมา ใครชอบไหมครับใครชอบไหมครับ เขียดทอดเขียดทอดดิ่งพระสุธานะครับนี่ อันนี้ต้อง จิ้ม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 กับอะไรนี่ เกลือครับ นี่ครับมีเกลือให้จิ้มเนี่ยครับ อืม อืมอร่อยเลยนะครับ เหมาะเลย ยกข้าวเหนียวนะมาจาน คุณนะ <laughs> มาเลยครับเด้อโอ้โหอร่อยมากเลยครับ เขียดทอด ดิ่งพระสุธา <laughs> นี่ จิ้มกับเกลือนี่เลยนะครับ นี่ครับอืมอร่อยมากครับ <laughs> ตัวใหญ่นะครับ นะครับเห็นไหม นี่ครับในท้องก็มีไข่ด้วยนะครับนี่มีไข่นะครับ มาเลยครับเด้อใครหิวก็มาเลยนะครับ นี่มาเลยครับมาเลยครับนี่ครับ ก็กิน มาเลยครับเด้อ มากับนี่ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆกินกับเขียดทอดนี่นะครับ กินกับเขียดทอดนี่นะครับ เขียดทอดเขียดทอด มาเลยครับเด้อมาเลยครับมาเลยครับ เห็นนะครับ <laughs> จิ้มกับเกลือ ข้าวเหนียว อร่อยเลยนะครับเนี่ยนะครับ อืม อืม อร่อยมากครับ อืม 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 อร่อยเลย มาแล้วครับมาแล้วครับอร่อยมากเลยครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ